วันนี้ก็มาผัดผักรวมกับหมูกับตับเครื่องในไก่ รวมกันเลย รวมมิตรไว้ อืม วันนี้มารับชมกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาผัดผัก ผัดผักกับหมูกับเครื่องในไก่ปนกัน เพราะมันมีอย่างละหน่อย เจียวกระเทียมก่อน เป็นกระเทียมไทยไง หัวมันเล็ก เจียวกระเทียมให้หอมก่อน เดี๋ยวใส่หมู รวนหมูเลย หมูกับเครื่องในไก่ มีอย่างไม่เยอะไง อย่างละหน่อย ใส่ผักด้วย ใส่ผักรวม หั่นไม่หมดไง เออ หั่นไม่หมด หลงอยู่ หมูสันคอมันไงย่าไปโลตัสย่าก็ซื้อมา เมื่อวาน ซื้อมาหน่อยนึง ใส่รสดีหน่อย ปรุงไปเลย ใส่ชูรสช้อนช้อนชา ใส่ฝาเขียวหน่อย ใส่น้ำตาลหน่อย น้ำตาลทราย ปากโขกไง เดี๋ยวให้น้ำแห้งหมูสุกก่อนค่อยใส่ผัก มีเห็ดด้วยคงต้องใส่เห็ดหูหนูหน่อย ใส่เห็ดหูหนูไปเลย เดี๋ยวเห็ดหูหนูไม่สุก แต่มันจะท้องเสีย ผักรวมไปเลยอ่ะ อันนี้เป็น ผักถั่ว ถั่วแขกที่ถั่วอะไรยากเรียงไม่ถูก อันนี้ก็เป็นคะน้า อืม ถั่วถั่วแขกกับคะน้า แล้วก็มีแตงกวา มีถั่ว อย่างอย่างละหน่อย โอ้เต็มกระทะเลยอะ เดี๋ยวต้องชิม ใส่น้ำมันหอยหน่อยมั้ง น้ำมันหอยก็แข็งเชียว มันไม่ออก เดี๋ยวค่อยใส่ มันไม่ออกไงน้ำมันหอย ไม่มีหอม หอมใหญ่ไม่ได้ซื้อที่จริงต้องใส่หอมใหญ่นะ แต่มันไม่ได้ซื้อมาไง ถ้าใส่หอมใหญ่มันก็จะหอมหอมใหญ่หน่อย จะชิมน้ำหน่อยว่า เค็มหรือยัง ก็เอาน้ำมันหอยมาใส่หน่อย น้ำมันหอยเค็มชิมละ ใส่เยอะไม่ได้ เดี๋ยวเค็ม ย่าก็จะไม่ชอบเค็มอยู่ เดี๋ยวรอหมูรอ เห็ดสุก แล้วก็ใส่ผัก ให้น้ำแห้งหน่อย น้ำเยอะไง ออกจาก ออกจากหมูออกจากไก่ ก็จะใส่ผักแล้ว เออน้ำน้อยลงไปแล้ว นี่เป็นถั่วใส่ถั่วก่อน ถั่วจะสุกยากหน่อย ถั่วแขก แล้วก็ตามด้วยผักคะน้า ผักอะไรเหลือก้นๆย่าก็เก็บใส่หมดน่ะ เพราะว่า มันซื้อมาหลายผักไง นี่เหลือถั่วกับแตงกวา เดี๋ยวใส่ทีหลังกัน ใส่อันนี้ไปก่อนปรุงรสอร่อยแล้ว เสียดายไม่มีหอมใหญ่ หอมใหญ่หมด ไม่ได้ซื้อ นึกว่ามีในตู้เย็นไง เลยไม่ได้ซื้อมา ซื้อเก็บไว้มันก็ไม่เสียอะไรหอมใหญ่ ใส่ไปเลยผักแตงกวา คนถั่วนิดหน่อย เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ถั่วเลยหน่อย อันนี้เป็นพริก พริกหยวก พริกหยวกแดง พริกหยวก แช่ฟิตไว้จนแข็งแล้วมาหั่นออกมามันก็เลยแบบ นิ่ม แช่ข้างล่างนานมันก็เสียไง แล้วย่าซื้อมานานแล้วไง ผัดเต็มกระทะเลยอะ ผักสุกก็ใช้ได้แล้ว ใส่แค่พริกหยวกอย่างเดียวอยากกินจืดๆบ้าง ไม่อยากกินเผ็ด ให้ผักสุกอย่างเดียว หมูสันคออร่อยมากเลยอะ กับเครื่องในไก่หน่อยนึง อืม ร้อยผักสุก ก็อร่อยแล้วไม่ต้องปรุงนะ ย่าอยากกินจืดๆ ปิดฝาไว้หน่อยกระทะนี้พอดีกับฝา ปิดไว้ก่อน ก็คงจะใช้ได้แล้ว เดี๋ยวผักเละ ค่ะ ผัดผักรวมกับหมูกับเครื่องในไก่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผักรวมไว้ วันนี้คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ